ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาสอนขอเครื่องหมายยืนยันเพจนะคะ เครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้า ซึ่งตอนนี้เนี่ยเอ่อณ ณเวลาที่ทำคลิปอยู่เนี่ยนะคะ การ ที่เราจะได้เครื่องหมายยืนยันตัวตนสีฟ้าเนี่ย ก็คือจะต้องกรอกผ่านแบบฟอร์มนี้นะคะ ซึ่งมันยังไม่มีระบบเสียตังค์นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีแค่โปรไฟล์เท่านั้นนะคะที่ที่จะสมัครแบบเสียตังค์รายเดือนได้นะคะ ซึ่งเพจเนี่ยยังต้องรอนะคะ แต่เราสามารถที่จะส่งเพจของเราเนี่ยไปเพื่อขอเครื่องหมายยืนยันตัวตนสีฟ้าได้นะคะ ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ มีกฎเกณฑ์ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เวลาที่ส่งขอไปเนี่ยอาจจะไม่ผ่านง่ายๆ เพราะอันนี้ไม่ได้เป็นแบบว่าเสียเงินนะคะ ถ้าเป็นแบบเสียเงินเนี่ยคือต้องรออาจจะเป็นปีหน้าก็ได้ที่จะได้ ได้รับเครื่องหมายยืนยันตัวตนสีฟ้าสำหรับเพจที่เป็นแบบเสียตังค์นะคะอ่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะสอนยื่นให้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าคิดว่ายื่นไปก็คงไม่ได้ <laughs> อ่ะนะคะอ่ะแล้วก็เลือกเพจอ่ะสมมติว่าเลือกเพจสอนสร้างรายได้ออนไลน์นะคะ แล้วก็เลือกบัตรประชาชนนะ อ่ะ แล้วก็เพิ่มบัตรประชาชนไปนะคะ อ่ะ แล้วก็หมวดหมู่อะไรนะคะ หมวดหมู่อะไร เอ๊ะ เพจเราหมวดหมู่อะไรวะ <laughs> อ่า Creator Video อ่า Creator นะคะ แล้วก็ชื่อประเทศ อ่า ประเทศไทย อ่า แล้วก็ กรอกนะคะว่า เอ่อ คนที่เขาเข้ามา เอ่อ ติดตามเพจเราอะเป็นกลุ่มเป้าหมายประเภทไหนนะคะ เช่น เอ่อ Creator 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 เอ่อ สนใจเกี่ยวกับ การสร้างรายได้ กับ Facebook อ่า แล้วก็ เอ่อ การขายภาพออนไลน์ การขายภาพออนไลน์ การสร้างรายได้ เกี่ยวกับ YouTube การสร้าง ทรี ดี Animation ก็พิมพ์ไปนะคะว่า กลุ่มเป้าหมายที่เขาเข้ามาติดตามเพจเราอะคือเขาสนใจที่จะมาศึกษาเนื้อหาของเราเนี่ยเกี่ยวกับอะไรนะคะ ค่ะ แล้วก็ อาจจะกรอกสอนสร้างรายได้ออนไลน์ก็ได้นะคะ แล้วก็เพิ่มบทความบัญชีโซเชียลมีเดียและลิงก์อื่นๆสูงสุดที่แสดงให้เห็นว่าสาธารณชนเนี่ยให้ความสนใจกับโปรไฟล์ของคุณ อ่าเขาจะไม่ได้รับเนื้อหาที่เรายิง ad นะคะ แล้วก็ไปเลือกลิงก์นะคะที่ คนเข้ามาสนใจเกี่ยวกับ เฟซบุ๊กของเรานะคะ ค่ะเราก็เตรียมลิงก์ไว้นะคะ ทั้งหมด ห้า ลิงก์ที่มีการเข้าถึงแบบ ค่อนข้างเยอะนะคะ มีคอมเมนต์ มีการแชร์นะคะ มีการเข้าถึง มีการพูดคุยนะคะ ให้เขาดู ก็ใส่ลิงก์ไป ลิงก์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นคลิปวิดีโออย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็น โพสต์ที่แบบเป็นรูปภาพก็ได้ นะคะ เสร็จแล้วก็กดส่งค่ะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ มันก็จะเข้าไปตรงนี้นะคะ เราก็รอนะคะ รอการตอบกลับ จากเขานะคะ อาจจะ เอ่อ เพิ่มไฟล์แนบไปก็ได้นะคะ แบบแคปหน้าจอไปก็ได้ ก็จะประมาณนี้นะคะ วิธีการส่งนะคะ ขอยืนยันนะคะ ตัวตน กับเพจนะคะ